ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube My Attitude ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีการเดินทางวันที่สองครับ วันนี้เราจะไปไหนกันนะ
ไปจ่าโบ
อะไรนะ ขออีกที
จ่าโบ แล้วก็บ้านรักไทย แล้วก็ไปนอนที่ปางอุ๋ง
อ๋อโอ้ ว้า นั่นแหละฮะ จ่าโบ จ่าโบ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  ไปกันเลย มาถึงบ้านจาโบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ออกจากที่พักผมขับมาประมาณสัก เจ็ดสิบกิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงครับ
ก๋วยเตี๋ยว
พอมาถึงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวจาโบ
ห้อยขา จ่าโบ่
คนเยอะมาก ผมก็เลยต้องรีบไปสั่งอาหารพร้อมกับกาแฟ
นี่เป็น signature
หลังจากนั้นก็ผมก็ไปถ่ายรูปตรงจุดชมวิวทางด้านขวามือของร้านนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเวลาในการรอก๋วยเตี๋ยวกับกาแฟครับผมนี่ครับ ร่องรอยแห่งความหิว <laughs> อันนี้ชามที่หนึ่ง ชามที่สอง ชามที่สาม <laughs> ชามที่สี่
บอกด้วยมาสองคน
<laughs> มา มากันแค่สองคน <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวสี่ชาม ชามนี้เป็น เอ่อ เส้นเล็กต้มยำ แล้วก็ชามนี้เป็นบะหมี่
บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง อันนี้เป็น
เส้นหมี่น้ำใส
อ่า เส้นหมี่น้ำใส
เล็กแห้ง
อันนี้เล็กแห้ง อันนี้กาแฟ
เอสเปรสโซ่เย็น
อันนี้ฝรั่ง แม่นบอ
ไปอยู่
และอันนี้เป็นเอ่อ
นมสดสตรอเบอรี่
อะไรนะ นมสดสตรอเบอรี่ อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย ส่วนก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือเหมือนแบบน้ำซุปเขาโอเคอยู่แล้ว
ชามละห้าสิบบาท
ชามละสิบบาท ก็กินแบบ เหมือนแบบถ้าใครไม่ชอบปรุงอ่ะอันเนี้ยคือแบบ
ไม่ต้องปรุงก็ได้
กำลังดีเลย เออ เนาะ อิ่มแล้วก็ไปกันต่อดีกว่า ไป อุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย สิบห้าองศา ที่นี่บ้านรักไทย ถึงที่บ้านรักไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้ผมแอบไปเอ่อเช็คอินที่พักไว้ที่ปางอุ๋ง แล้วก็เอ่อเก็บสัมภาระอะไรเข้าที่พักเรียบร้อย แล้วผมก็เอ่อรีบเดินทางขับมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านรักไทยแบบด่วนๆเลยครับ เพราะว่าเอ่อกินตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวที่เอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวจ่าโบมาแล้วรู้สึกว่ามันหิวครับ พอมาถึงที่ที่พักเช็คอินเรียบร้อยที่บ้านรักไทยแล้วผมก็รีบรีบมาที่บ้านรักไทยเลย เพื่อที่จะมาหาอะไรกินเป็นมื้อมื้อเย็นเนาะเพราะว่าเอ่อผมเองผมก็ต้องการที่จะแบบอยากเก็บภาพบรรยากาศช่วงตอนเย็นของที่บ้านรักไทยไปด้วย เพราะว่าดูสังเกตจากแสงไฟสิครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่แบบมีเสน่ห์มีเสน่ห์เลย เพราะว่าสไตล์การเอ่อปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย เป็นแบบจีนยูนานครับ มีไฟประดับอะไรสวยสวยเลย ก็ตรงบริเวณกลางหมู่บ้านก็จะมีเอ่อเป็นอ่างเก็บน้ำช่วงตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยครับจะสวยช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกอะแต่น่าเสียดายที่ผมมาที่นี่ไม่ทันตอนพระอาทิตย์ตกดินเนาะก็นั่นแหละครับก็จะได้เก็บบรรยากาศในส่วนเนี้ยมาได้แค่นี้จริงๆผมผมเองเสียดายบอกตรงว่าเสียดายช่วงพระอาทิตย์ตกเลยครับ หลังจากนี้ผมก็ต้องรีบหาอะไรทานเสร็จแล้วก็รีบกลับที่พัก เพราะว่าพรุ่งนี้เช้า ผมจะต้องรีบตื่นมาถ่ายหมอกตอนเช้าที่ปางอุ๋งครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดช็อตสำคัญอีกแล้วครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ เจ๊แป้งขอถ่ายรูปก่อนกลับครับ ก็เลยจัดให้นางสักหนึ่งช็อต เช้าแห่งการเดินทางวันที่สามวันนี้ ที่ปางอุ๋ง อากาศโคตรเย็นอะ เจ็ดโมง เวลาเจ็ดโมงห้าสิบห้า อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณสิบสี่องศา หนาวโคตร หลังจากที่ดื่มด่ำกับบรรยากาศเสร็จเรียบร้อยก็ได้ภาพมาประมาณหนึ่งครับ ต้องรีบกลับไปเช็คเอาท์เพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่หอการค้าแม่ฮ่องสอนต่อไปเลยครับ ระหว่างทางครับ อันนี้คือที่ ในเมืองแม่ฮ่องสอนนะ ก็จะเป็น ผมแวะมา มาขอใบเซอร์ ใบเซอร์ที่เป็นอย่างนี้ นี่ครับ ว่าเราเป็นผู้พิชิตหนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่โค้ง แล้วก็ข้างหน้าด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่รู้เห็นไหม ครับ ก็ถ่ายรูปเรียบร้อย พร้อมกับป้าย ป้ายนี้ โอเค ก็ตอนนี้เช็คอินที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะยิงยาวไปต่อที่กอเซโลเลยครับ เจอกันที่กอเซโล ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube My Attitude ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปเลย บ๊ายบาย โอ้ย ขอไปก่อนนะลูกพี่โอ้อ๋อ มองไม่เห็นทางเลยอือโคตรชันน่ะ โอ้โห หน้าลอยเลยอ่ะ โอ้ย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 เอ้ย อย่าล้มด้วย อย่าล้มด้วย อย่าล้ม โคตรสุดอ่ะ โคตรสุดอ่ะ เอ้ย โอ้ย วู้ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย อย่าล้มด้วย เฮ้ย เฮ้ย อย่าล้มด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ตื่นเต้นเว้ย